สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยนายแมคโครซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว แทรกเตอร์นะครับ D2 ครับ อันนี้เก่านอกนะครับ คันนี้เก่านอก แต่ว่าใช้งานในเมืองไทยแล้วครับ อันนี้ซื้อเก่านอกมานะครับ ดูครับดูครับโอ้โห ดูครับ แรงมากครับโอ้ ตู้แอร์นะครับตู้แอร์ทำใส่เองนะครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับเนี่ย ผมแนะนำคันนี้เลยช่วงล่างเต็มนะครับ ช่วงล่างเต็ม โซ่ดีนะครับ ระบบเก็บให้แล้วนะครับ วิ่งเร็วมากครับ คลิปนี้ให้ดูการวิ่งก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ดันให้ดู ดันแล้วนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับคันนี้ ปรับซ้ายปรับขวาได้ ตู้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ดูครับ สภาพคันนี้ช่วงล่างเต็มนะครับเนี่ย ช่วงล่างดี รถเก่านอก ใช้งานในเมืองไทยประมาณ2 ปีหรือเปล่าประมาณนี้ครับ โอ้โหเอ๊ะไปแล้ว ทำสีให้ใหม่นะครับเนี่ยทำสีใหม่ทั้งคันเครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดี เครื่องดีช่วงล่างเต็มนะครับ แอร์เย็น โอ้ดูครับปรับใบมีดปรับใบมีด โอ้ ปรับใบมีดได้นะครับเนี่ยปรับใบมีด โอเค พี่อย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับ เนี่ยครับ -6นะครับ D20P-6 เก่านอกนะครับเก่าญี่ปุ่น คันนี้เก่าญี่ปุ่นเลย เครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องดีนะครับฟังเครื่องนะครับ นิ่มๆเลย เครื่องนิ่มๆเลย แอร์เย็น นี่ครับ ภายใน นะครับประมาณนี้เลยครับโอ้โห แอร์เย็นๆนะ นี่ครับแอร์ ไม่ต้องห่วงครับแอร์เย็นมาก โอ้แอร์หนาวเลยอ่ะ แอร์หนาวเลยครับเนี่ย ระบบแอร์ไม่ใช่แอร์ไฟฟ้านะครับเนี่ย ครับภายใน โอ้แอร์เย็นจำเลยอ่ะ เนี่ยครับ สภาพไม่ปูครับสำหรับสภาพสวยงามมากคันนี้ สภาพดี โอ้ สภาพดีนะครับเนี่ย คันนี้ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ผมแนะนำคันนี้นะครับเนี่ยตู้แอร์ด้วย เนี่ยครับ เนี่ยครับแผงแอร์อยู่ข้างหลัง เนี่ยครับ คันนี้ D2 นะครับ-6 -6นะครับไม่ใช่-5นะครับ เขาเรียกยังไงไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน D2-6นะครับ สภาพ ดูฟิล์มนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเนี่ยเครื่อง ฟังเครื่องเลย เครื่องดี เครื่องดีพร้อมใช้งาน เครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับเนี่ยสภาพ เครื่องดีพร้อมใช้งาน ใบมีดก็ เนี่ยครับ ใบมีดก็โอเคอยู่ครับสวยอยู่ เนี่ยครับ ปรับใบมีดได้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวา ปรับใบมีด ปรับใบมีดซ้ายขวาซ้ายขวาได้ครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับใช้งานในเมืองไทยประมาณ2 ปีครับ D20P-6 ไปหาไว้ใช้งานนะครับนี่ช่วงล่าง ช่วงล่างไม่มีปูนะ ดูช่วงล่างนะครับ ดูช่วงล่าง ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ราคา 280,000 บาท 280,000 บาท 280,000ใช่ไหมพี่ 280,000เหรอ 280,000 280,000เอาก็บอกไปแล้ว 280,000คันนี้ 280,000เนาะ 280,000 บาทครับ สภาพนี้เลย โอ้ย เอาตู้แอร์ก็ถ้าติดเองก็50,000แล้วเนาะใช่ไหมเนี่ยครับ สภาพไฟติดให้พร้อม พร้อมใช้งานนะครับ ใครหาอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทร 0623388688 จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับคันนี้ เอานอกครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ